รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกม Azur Lane ถ้าหากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามได้ใน Discord นะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถามตอบของผมอีกครั้งนะครับ คือผมจะบอกว่าตอนเนี้ยคุณบอสเขาทำเรือทองของ พี อาร์ ห้า เดฟ สามสิบ หมดแล้วนะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูการใช้งานจริงในสนามจริง สามารถไปดูได้ที่ช่องของคุณบอสข้างล่างนะครับ และส่วนรายการถามตอบของเรานะครับ วันนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นคำถามสั้นๆ แต่เยอะ อัดอั้นมาจากไหนกันหรือเปล่าเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมขึ้นคำถามแรกเลยนะครับ คำถามแรกนะครับ ไอ้ขีดแดงๆนี่ใส่อะไรถึงจะเขียว ก็เอาทีละอย่างละกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอย่างแรกก่อน อย่างแรกคือค่า Recon นะครับ ค่า Recon หรือก็คือค่าลาดตระเวนนะครับ ค่านี้จะคิดมาจาก เอ วี ไอ แล้วก็ อี วา นะครับ ถ้าอยากให้ค่านี้เขียวก็คือให้ใส่เรือที่ค่า อี วา เยอะๆ หรือค่า เอ วี ไอ เยอะๆเข้าไปนะครับ ส่วนค่า Airspace นะครับ ค่า Airspace นี่จะต้องใส่ให้มันเยอะกว่าที่ด่านต้องการเนาะ ก็ตัวค่า Airspace นะครับ คำนวณมาจาก เอ วี ไอ ของเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แล้วก็คำนวณมาจากประเภทของเครื่องบินที่พกมาด้วย โดยถ้าอยากให้ค่านี้สูงๆนะครับ อย่างแรกก็คือใส่เรือบรรทุกเครื่องบินให้เยอะ พอใส่เยอะแล้วถ้าหากว่ามันยังไม่เขียวนะครับ หรือว่ามันยังแบบเขียวไม่เข้มอ่ะ ให้ดูเรือบรรทุกเครื่องบินของเราครับว่ามันมีเครื่อง fighter กี่ลำ เพราะว่าเครื่อง fighter มันจะได้แต้มตัวนี้เยอะ ให้เลือกเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีเครื่อง fighter เยอะเป็นพิเศษ ใส่เข้ามาก็จะทำให้มันเขียวนะครับ เอาจริงๆแล้วสองค่านี้แต่ละด่านมันจะใช้ไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองกะๆดูเอานะ คำถามต่อมานะครับ อันนี้เขาแยกเป็นสองคำถามเนาะ Dido กับ Tashkent Mill น่าปั้นไหม ก็เกี่ยวกับตัว Dido แล้วก็ Tashkent Mill นะครับ ผมจะขอแยกอย่างนี้ดีกว่า ก็คือมันอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณไม่ได้มีเรือเยอะอะตัว Dido แล้วก็ Tashkent Mill อะมันจะเป็นตัวละครที่น่าปั้นขึ้นมาเล่น แต่ในทางกลับกันก็คือถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วอะคุณมีตัวละครให้เลือกใช้เยอะแยะเต็มไปหมดนะสองตัวนี้มันก็ดูไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเรามีตัวเลือกเยอะ คือบางทีคุณอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่มันดีกว่าสองตัวเนี้ย แล้วก็อีกคำถามนะครับ ผมไม่อยากทำ Tech จะส่งผลแย่อะไรไหมครับ ตอนนี้ใกล้จะเคลียร์ hard ใน โอ พี เอส ได้แล้ว คือการไม่เก็บ Tech มันไม่ส่งผลแย่นะครับ เพียงแค่ถ้าเก็บมันจะส่งผลดีกว่า อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เขานะครับ ตอนนั้นก็คือบางคนอ่ะเขาจัดทีมที่สามารถโหลด Air Strike เสร็จได้สี่รอบตอนตีบอส meta นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาไปลอกทีมมา แต่ว่าเขาโหลด Air Strike ชุดที่สี่อ่ะเสร็จเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ถึงบอสนะครับ อันนี้มันจะต่างกันด้วยค่า reload เล็กน้อยๆนะครับ ซึ่งมันเกิดจากค่า Tech แล้วก็หัวใจสองร้อย แล้วก็ถ้าหากว่าไม่เก็บ tech นะครับ damage เรือเรามันจะเบากว่าคนที่เขาเก็บ tech มานิดนึง แต่อันนั้นไม่น่าเห็นผลเยอะหรอกเพราะว่าถ้าผมจะไม่ผิด Firepower กับ เอ วี ไอ อะตอนคำนวณมาโดนหารหนึ่งร้อยก่อนไง คำถามต่อมานะครับ ค่าโชคมีผลต่อการเล่นไหมครับ ถามว่าค่าโชคมีผลไหมมันก็มีผลระดับหนึ่งนะครับ เรื่องความแม่นกับการหลบมันเป็นเรื่องเดียวกันคือ hit rate ก็เกี่ยวกับ hit rate นะครับ hit rate มันจะมีการเอา luck ของคนยิงอะหักลบกับ luck ของคนหลบในการคำนวณนะครับ แล้วก็การติดคีก็เหมือนกัน การติดคีก็มีการเอา luck ของคนยิงหักลบกับ luck ของคนที่ถูกยิงเหมือนกัน แต่ถ้าที่ผมจำได้นะ คือหลังจากที่ลบกันเสร็จอะมันหารด้วยเลขหลักพันนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลกับการเล่นเกมอะไรขนาดนั้น ก็ตามชื่อมันเลยอะมันคือ luck อะค่าโชคอะคือถ้าคุณซวยคุณก็อาจจะโดนมันส่งผลก็ได้ ทีนี้นะครับคำถามต่อมานะครับแมวใน โอ พี เอส เราใช้ซ้ำได้ไหมครับคำตอบก็คือถ้าอยู่คนละกองเรือสามารถใช้ตัวซ้ำกันได้นะครับ ชนิดซ้ำได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากอยู่กองเรือเดียวกันน่ะ ตัว staff กับ command จะไม่สามารถซ้ำกันได้แค่นั้นเองคำถามต่อมานะครับ เกียร์อัพขึ้นบวกสิบสามเน้นอัพอะไรดีครับ อ่า อันนี้มันจะอยู่ที่สไตล์การเล่นของเราด้วยนะ ส่วนหนึ่งสำหรับคนที่เล่นเรือประจันบานหรือ บี บี นะครับ สิ่งที่ต้องอัพเป็นอันดับแรกก็คือปืนหลักนะครับ แล้วค่อยอัพของเสริมตาม ส่วนคนที่เล่นเป็นสาย ซี วี นะครับ หรือเรือบรรทุกเครื่องบินจะต้องอัพของทุกชิ้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการบวกของของ บี บี นะครับ ก็คือบวกปืนหลักก่อนเป็นอันดับหนึ่ง บวกของเสริมเป็นอันดับสองนะครับ แล้วก็ตัวปืนรองกับตัว เอ เอ ก็คือเป็นทางเลือกนะครับ ไว้บวกทีหลังเลย ต่อมานะครับ คือตัวอย่างการตีของของเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ให้เรียงตามค่าแสดงผลนะครับ สังเกตที่ช่อง efficiency นะ คือถ้าช่องไหน efficiency สูงอ่ะ สามารถตีบวก สิบสาม ไปได้เลยนะ ส่วนถ้าช่อง efficiency มันต่ำอ่ะ เก็บไว้บวกทีหลัง หลังจากบวกของเสริมแล้ว แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับ คำถามสุดท้ายก็คือถามคุณสมบัติเครื่องบินในร้าน core data นะครับ ในรูปนี้ก็คือเครื่องบินทั้งหมดที่มีในร้าน core data นะ อันดับแรกนะครับ ผมจะตัดเครื่องบินพวกนี้ออกไปก่อนสี่ลำนะครับ เครื่องบินสี่ลำนี้คือไม่มีคุณสมบัติพิเศษอะไรเลยนะ เป็นแค่เครื่องบินธรรมดาธรรมดานะ ต่อมานะครับ สองลำที่ผมครอบด้วยสีส้มนะ คือ Avenger กับ Swordfish จะเป็นเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำนะครับ สามารถติดตั้งให้ได้กับ ซี พี แอล เท่านั้น โดยเครื่องบินสองลำนี้นะครับ จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือ Avenger จะมีระเบิดที่กว้างนะครับ ส่วน Swordfish อาจจะมีระเบิดที่แรงกว่า ทีนี้ลำต่อมานะครับ ลำต่อมาก็คือ Seiran นะครับ Seiran คือเครื่องบินประจำตัว เอ เอส วี อี สิบสาม นะครับ โดยเครื่องบินลำนี้จะมีสรรพคุณพิเศษก็คือเมื่อใส่ให้ เอส เอส วี นะครับ จะทำ damage แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน เอ เอส วี ในเกมก็ยังคงมีแค่ลำเดียวนะครับ ก็เลยยังไม่มีลำอื่นได้ใช้นะ ทีนี้เครื่องบินลำต่อมานะครับ ก็คือ fighter นะครับ Buffalo จะเพิ่ม Efficiency ให้ fighter ทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมไม่ชัวร์นะว่าเพิ่มให้ทั้งกองเรือหรือเปล่า หรือว่าเพิ่มให้แค่เฉพาะลำที่ติดตั้งนะครับ ก็ปัจจุบันก็ไม่เห็นใครใช้นะ คือเครื่องบินลำเนี่ยมันมีแต่ปืนไม่มีระเบิดอะเอาเข้าจริงแล้วมันทำประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ ทีนี้ลำต่อมานะครับ เครื่องบินประจำตัว Enterprise ตอนสงครามมิดเวย์นะครับ เรือที่ติดตั้งเครื่องบินลำนี้นะครับ จะทำ damage กับ ซี วี และ ซี วี แอล แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเครื่องบินลำเนี่ยมันจะมีแต่ระเบิดครับ ไม่มีปืน ส่วนที่ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นคนใช้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าไอ้ระเบิด หนึ่งร้อย ปอนด์ที่พกมาสองลูกมันเบาครับ มันแรงสู้กับเครื่องที่มันพกระเบิด สองพัน ปอนด์แล้วก็เป็น ห้าร้อย ปอนด์สองลูกไม่ได้ เครื่องบินลำต่อมานะครับ Barracuda นะครับ เครื่องบินลำนี้มี skill พิเศษคือมีโอกาส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเกราะแตกหรือก็คือ Armor Break นะครับ จะทำให้กระสุนปืนทำ damage แรงขึ้น โดยเครื่องบินลำเนี่ยมันพกระเบิดมาแค่ลูกเดียวนะฮะ โอกาสที่มันจะทิ้งโดนนะจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Armor Break อะมันไม่มีผลกับ ซี วี ครับ คือต่อให้คุณทิ้ง Armor Break ไปแล้วใช่ปะ ซี วี มันไม่ได้ตีใส่ตัวที่ติด Armor Break แรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะใส่เข้าไปในกองเรือ ซี วี เพื่ออะไรนะฮะ ถ้าจะใช้เต็มประสิทธิภาพก็คือเอาไปใช้กับกองเรือ บี บี นะครับ ซึ่งถ้าใช้กับกองเรือ บี บี ที่เป็น บี บี สามลำมันจะเหลือเรือแค่ลำเดียวที่ติดตั้งเครื่องบินลำนี้ได้และอยู่กองหน้านะครับ ก็คือชิราคามิฟูบุกินะครับ ต่อมานะครับ เครื่องบินลำนี้ก็คือ Swordfish นะครับ มี skill พิเศษก็คือศัตรูทุกตัวที่โดนเครื่องบินลำนี้โจมตีนะครับ จะโดนลด speed หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินะครับ ตั้งแต่คุยมาทั้งหมดเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอ้เครื่องบินลำนี้มีประโยชน์ที่สุดละ ก็ผมเคยเจอครั้งหนึ่งตอน พี วี พี ตอนนั้นคือ Aquila มัน preload มาแล้วมันลด speed กองหน้าผมมาแล้วกองหน้าผมมันก็โดน skill Vittorio Veneto แล้วก็นิวเจอร์ซีย์ยิงยับยับเลย อันนี้ดูเป็นเครื่องบินที่ใช้การได้ดีที่สุดตั้งแต่พูดมาละ แต่ถามว่าปัจจุบันเห็นใครใช้ไหมผมก็ไม่เห็นคนใช้นะ เครื่องบินลำต่อมานะครับ รู้สึกว่าชื่อน่าจะอ่านว่า Devastator นะ คือเครื่องบินลำเนี้ยหลังจากที่ปล่อย Air Strike ชุดแรกนะครับ แล้วเริ่ม Air Strike ชุดที่สองเป็นต้นไปเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบิน Avenger นะครับ แล้วหลังจากที่ตีบวกสิบเอ็ดนะรู้สึกว่าชื่อ skill มันจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าพอผมแปลคุณสมบัติ skill แล้วผมว่ามันเหมือนเดิมนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำเพื่ออะไรนะ แล้วก็เครื่องบิน Avenger ที่มันถูกแทนที่นี่มันดีไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไอ้เครื่องบินลำเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่เห็นใครใช้เหมือนกัน แล้วก็ลำสุดท้ายนะครับ Corsair นะครับ โดย Corsair น่ะมันจะมีระเบิด ห้าร้อย ปอนด์ที่มันแรงกว่าระเบิด ห้าร้อย ปอนด์ของเครื่องบินลำอื่นนะครับ ผมลองเอาไปเทียบกับพวกแบบ Reppu พวกอ่า Sea Fang หรือพวกอะไรพวกนี้แหละ ก็คือตัวของ Corsair นะมันจะแรงกว่าตัวอื่นนะครับ แล้วก็เครื่องบินลำนี้นะครับ เมื่อปล่อยออกไปนะครับ จะเพิ่ม เอ เอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งกองเรือนะครับ เป็นเวลา แปด วินาที ก็ใช้ได้นะลำนี้ ลำนี้ผมว่าดีเลยแหละ คือลำเนี้ยผมเคยใช้สมัยตอนที่ตัวเองยังเล่นเวอร์สิบสามอยู่เว้ย แต่ว่าพอผ่านมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ก็คือไอ้ลำเนี้ยมันระเบิดแรงก็จริงนะ แต่ว่ามันสู้เครื่องบินที่มันพกระเบิด หนึ่งพัน ปอนด์สองลูกไม่ได้ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ ก็หากใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมใน Discord ได้นะครับ ใครมีคำถามที่แบบอยากจะฝากถามผมหรือไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้ หรือว่ารอตอบในคอมเมนต์โพสต์ Facebook วันเสาร์นะครับ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ